Mitsubishi Pajero นะครับคันนี้ติดชุดตะขอลากเรือลาก jetski ลาก bigbike นะครับผมเดี๋ยวดูอุปกรณ์นะครับ ตัวชุดอุปกรณ์นะครับจะมีตัวหัวบอลขนาด 50 มิลนะครับตัวนี้หัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับผมตัวหัวบอลนี้นะครับใส่เข้ามาในกระบอก receiver นะครับ จะใช้ตัว pinch ล็อกนะครับกับตัวตับเกลียวด้านล่างนะครับล็อกไม่ให้หัวบอลหลุดจากกระบอก receiver เวลาเราลากหรือบรรทุกของหนักนะครับผม ตัวสองตัวนี้นะครับหัวบอลไม่ใช้สามารถถอดออกได้นะครับโดยการคลายตัวตับเกลียวออกนะครับแล้วก็ดึงตัวสลักออกเพื่อเก็บตัวหัวบอลนะครับผม ตัวอุปกรณ์นะครับไม่ยื่นออกนอกรถนะครับผมจะอยู่ภายใต้ตัว skirt นะครับผมไม่เกะกะนะครับ ต่อไปตัวปลั๊กไฟนะครับตัวนี้เป็นปลั๊กไฟขนาด7 pin นะครับเชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพามาไฟหลังป้ายทะเบียนนะครับผม ติดตามสัญญาณไฟท้ายรถนะครับตัวนี้เราจะใช้เป็นกิ๊บหนีบสายไฟนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟตัวรถนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมยางอะไหล่สามารถถอดเข้าถอดออกใช้งานได้ตามปกตินะครับผม ตัวอุปกรณ์นะครับจะถูกซ่อนอยู่ใต้ skirt นะครับไม่มีส่วนใดยื่นออกมานอกตัวรถนะครับผมอันนี้เป็นงานเข้ารูปนะครับ โอเคครับสำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับติดชุดลากเรือลาก jetski ลาก bigbike นะครับผม